โอ้โห
โอ้ โอตีมันอะไรวะ
เหม็นมาก
เป็นยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทานอาหารไต้หวัน เต้าหู้เหม็น มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วันนี้เป็นเวอร์ชันง่ายๆ นี้จะเป็นกิมจิไต้หวันหอมกับพริกอันนี้เต้าหู้เนาะ ซื้อที่ตลาด แล้วเหล้าขาว เหล้าข้าวอันนี้ แมงเกรเตอร์ หวังจื้อเหอ臭豆腐อันนี้กลิ่นแรงมากยังไม่ได้เปิดก็เลยกลิ่นแล้ว เออเหอ โอ้ โอ้ มาตรงไหน นี่เลย
เละ
มา
โอ้โห
โอ้ โอตีมันอะไรวะ
เหม็นมาก ขนลุกเลย เหม็นเหมือนปลาร้า รวมกัน20ไหเลยเหมือนไข่เน่าใช่
เราใส่สองอันมานะ โอ้อันนี้กินได้หรือเปล่า สีอันนี้เลย สั่งอันก็ได้จะได้เหม็น โอ้ อันนั้นเทด้วย ไม่หงนะ โอ้เดี๋ยวจะ เหม็นทั้งห้องเลย
ใส่น้ำต้มอุ่นนะคะ
ใช่
คนให้เขาแตกตัวใช่ไหม
ใช่ เยอะ กลิ่นเหมือนนั้นที่อะไรอะ ที่เป็นแม่นั้นแต่ว่าไม่ใช่แม่นั้นอันนั้นนะ
น้ำเน่าใช่ไหม
ใช่ใช่ ใส่เหล้านิดหน่อยนิดหน่อยนะ ครึ่งช้อนก็พอ
โอเค
นี่เรียกว่าผงชูรส
ผงชูรสไต้หวันนะคะ
ตรงนี้เราหมักเสร็จแล้วถึงเวลาเลยนะ โอ้โห
ใส่เลย
เขาจะพบ โอ้โห แล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TfightT ค่ะ
ครับ
วันนี้เป็นเมนูอะไร
เป็นเมนูอาหารไต้หวัน臭豆腐
เป็นเมนูเต้าหู้เหม็นนะคะเหม็นมากเลย
ครับ ก็ สำหรับผมคือหงอ่ะ
เหม็นเหมือนน้ำเสียหรือไม่ก็ไข่เน่าอะค่ะ เรามาชิมกันเลยดีกว่า ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง
ครับ
อ๋อราดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ลากก่อนเลย
หน้าตาน่ากินอยู่นะ เดี๋ยวต้องมาลองชิมรสชาติดูแต่ว่ากลิ่นนี่คือ
ครับ
ไม่ค่อยจะผ่านเท่าไหร่ ลุยเลย
台湾小吃
ต้องกินทุกอย่างรวมกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อย่างนี้แหละ
เป็นยังไง
ต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อน โอ้โห เป็นยังไง เป็นไรครับเป็นไรครับ
อร่อยค่ะ
อร่อย
มี กลิ่นเหม็นก็เหม็นนะคะ เหม็นเหมือนถ้าทอดออกมาเราก็จะเหม็นเหมือนปลาร้าแต่ตอนยังไม่ทอด เหม็นเหมือนน้ำเสียหรือว่าไข่เน่า แต่ว่ารสชาติเขาก็จะมีความมันๆเหม็นนิดหน่อย แล้วก็เผ็ดเปรี้ยวของผักกาดดอง แล้วก็หอมต้นหอมค่ะ กินกับน้ำจิ้มแล้วก็ลงตัวเลยค่ะ อร่อย
อื
ไม่เหมือนที่คิดไว้
ม
<laughs> ตอนแรกคิดไว้น่าจะกินไม่ได้เพราะว่าเหม็นมาก
อืม กรอบนอกนุ่มใน ใช่ไหม
ค่ะ
太好吃了。
这臭豆腐我自己做的真的很好吃。太赞了！กลิ่นมันเหม็นอ่ะกินแล้วหง
ตอนยังไม่ทอดจะเหม็นมากเลย แต่ว่าทอดออกมาแล้วก็ เหม็นนิดหน่อยเหม็นเหมือนปลาร้า คล้ายๆปลาร้า แต่ว่ารสชาติเขาก็จะออก มันๆของเต้าหู้ แล้วก็ เผ็ดเปรี้ยวหวานของน้ำจิ้มรวมกันกับผักดอง กินแล้วก็ลงตัวอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลย
อร่อยนะ อร่อยเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อน
นั่น
กินแล้วคิดถึงไต้หวันเลยไหม
คิดถึง ก็อย่างนี้ก็พอดีเลย อันนี้ขอนอกนุ่มในจริงๆ ข้างนอกกรอบๆแล้ว แถวไปตรงกลางมัน ระเบิดเลย ถ้าอยากกินก็ ลองทานที่บ้านก็ได้นะ ดูที่เราทาน
ซื้ออันนั้นมาจากที่ไหนอ่ะ พี่บิวซื้อ
Shopee
เขาเรียกอะไร
王致和臭豆腐
อืม
99บาท
เปิดออกมาตึง
อ๋อ my god ผมก็ไม่กล้ากินอย่างนั้นนะ
เหม็นมาก อันนี้ก็เต้าหู้ปกติธรรมดาซื้อในตลาดอะค่ะ เอามาแช่
อ๋อ อันนี้ต้อง ใช้เต้าหู้แก่ๆใช่ไหมแก่ๆเต้าหู้แข็ง
เต้าหู้แข็ง ใช่ ใช้เต้าหู้แข็งนะคะ
ถ้าใช้เต้าหู้ที่นุ่มๆเป็นนั้นจะไม่ได้นะ
อันนี้เป็นอาหารกินเล่นใช่ไหม
ใช่อาหารกินเล่น ของเหนียว <laughs> สำหรับผมอาหารกินเล่นนะ ปกติจะ ถ้าที่ไต้หวันนะ จะเหมือนว่า เด็กๆหน้าเรียน กลับบ้านนะเขาจะซื้อได้ข้างทาง
อืม
หรือว่าคุณเรื่องงานแล้ว5 โมง6 โมง ก็จะมี รถอะ รถมาขายใช่
มาขายอย่างเงี้ย ประมาณว่ากินรองท้องก่อน
ใช่เขาก็จะมีเต้าหู้ทอดเต้าหู้แมนนะเต้าหู้อะไข่ด้วยกันอย่างนี้ แล้วตรงนี้ไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ ยิ่งอยู่เล่นมันยิ่งน้อยต้องไปหาที่ตลาดเย็นแล้ว แต่ว่าจริงๆแต่ตรงพงแต่ผมก็ไม่กล้ากิน
ก็ประมาณจะเป็นอาหารโบราณหรือว่าอาหารท้องถิ่นใช่ไหมของไต้หวัน
ตรง ใช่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  อันนี้นานมากเลย อืม อันนี้ก็มีแต่ไต้หวันกินอย่างนี้นะ
ก็เป็นเมนูเอกลักษณ์ของไต้หวันเลยใช่ไหม
อืม อร่อย
ถ้าไปไต้หวันนะ ต้องลองหาชิมดูนะคะ
ต้องลองต้องลอง一定要试试看哦。
ไม่งั้นไปไม่ถึงไต้หวัน
ใช่ จบแล้ว
ผักกาดดองนี่ก็มีทำเองนะคะก็เป็น สูตรทั่วไปของบ้านเราเลยค่ะ
อืมทุกคนทำเป็น
ทุก
อร่อยนะ
คนทำเป็นค่ะทำได้
อืม อ๋ออันนี้ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งว่า臭豆腐อร่อยอันนี้ก็ต้องอร่อยด้วย จะได้ balance กัน บางร้านที่ไต้หวันนะเต้าหู้เขาทอดดีๆแต่ว่ากิมจิ ไม่ได้ก็ไม่อร่อย
เขาคล้ายๆอาหารไทยเขามีหลายรสชาติในนี้มีความมันความเผ็ดความเปรี้ยว
อืม
ของ แต่แล้วก็มีกลิ่น อ๋อเป็นเอกลักษณ์ของเขา แล้วก็กลิ่นทอดก็จะออกหอมๆแล้วก็มีกลิ่นปลาร้าด้วย อร่อยค่ะ
เย่
อร่อย โอเคค่ะวันนี้เราก็ขอลากันแค่นี้ก่อนนะคะกินหมดแล้ว
ครับ
อร่อยมากเลยกินครั้งแรกนะคะ
ตันตัน ผมทานครั้งแรก นี่กินครั้งแรก
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปของเราขอลาไปก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะเจเจลา
ขอบคุณค่ะ 再见啦，拜拜。
บ๊ายบา ย